ว่าทรายมาเอ็มเมื่อ สวัสดียามเช้าครับ ชีวิตคนเลี้ยงช้าง คนทำงานครับ ทรายเมื่อเอ็ม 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 เมื่อมาตักเมื่อ กินน้ำก่อนครับ ก่อนอื่น ก่อนอื่นใด ช้างต้องกินน้ำก่อนครับ ตอนเช้าครับ ต้องห้วยก่อนครับ อุ้ย ไปอุ้ย ไปตักอุ้ย ทรายมาเอ็มอุ้ย ทรายเมื่อเอ็ม ไปตักอุ้ย น้ำห้วยใสๆ เย็นๆ ครับ เช้าๆ ครับ ชุ่มคอครับ เต้าตักกัปตันตักเร็ว ไป ทรายตัก ไอ้ร้อยก็ตัดหญ้า เต้า เต้า ห้วยครับ น้ำห้วยครับ แหล่งน้ำครับ จากธรรมชาติครับ ดูดกินครับ จะทำงานหรือไม่ทำงาน ก็ต้องมาหาช้างทุกวันครับ นี่คือชีวิตของควาญช้าง ของคนเลี้ยงช้างครับ อ้าว ตกใจไรวะ เขาตัดหญ้าอยู่ฝั่งนู้น เครื่องตัดหญ้าเรียกไม่ใช่เครื่องเลื่อย เอาตั้ง ได้ ได้ ว่าได้ ตักก่อนตา เออ กินอิ่มทั้งคืนแล้ว เห็นต่อรางถึงว่างแต่กิน กินน้ำก่อน ไม่กินกันตอนนั้น ไปทำงานก่อนไปวันนี้ไป เอ้ย ยากอะลุย ไอ้กะอันไม่ต้องหวังเวิร์ด ไม่อดอยู่แล้ว ช้างเออ ไลฟ์สด ให้ชมกันทุกวันนี้ บางคนที่ว่าไม่รู้จัก วิถีชีวิต วิธีการเลี้ยงช้างก็อาจจะมองเป็นเรื่องไร้สาระนะครับ แต่ว่าสำหรับกลุ่มของพวกเราชีวิตคนเลี้ยงช้าง มีสาระและมีเหตุผลครับ ภาพบางภาพคลิปบางคลิปสามารถตัดต่อทำให้ดูดีได้ครับแต่ว่าการไลฟ์สดนี่คือหมดสิทธิ์ครับ หมดสิทธิ์ครับ เพราะฉะนั้นพวกเนี่ยสิ่งที่ไลฟ์สดให้ชมกันถ่ายทอดสดให้ชมกันทุกวันนะครับ คือความจริงของการเลี้ยงช้าง วิถีชีวิตของช้างภาคใต้ครับ ไม่มีงานแห่นาคไม่มีงานแห่กฐินไรมากมายครับแต่ละปีครับเพราะว่าคนใต้ก็ไม่นิยม ใช้ช้างกันมากนักครับงานบวชงานไรครับก็เลยไม่มีงานเพราะฉะนั้นปุ๊บเนี่ยการที่จะว่าได้ ตักว่าได้ ได้ เพราะฉะนั้นการที่จะพาชีวิตว่าได้การพาชีวิตอยู่รอด ตักตังไปตักไปตักไปตัก ไปตัง ไปถอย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  ไม่เอาคือไม่เอา ตักก่อน ว่าได้อ๋อไอ้บ้านั้น ได้ ถอยได้ถอยถอยถอย ไม่เอาคือไม่เอา ติดนี่ใจ ไม่เอาคือไม่เอาครับต้อยมาต้อยมาก่อนสักพักตาทีไปให้เอาไม่ก็คอยหวากันเอาคม ไม่อันจางติดนี่ใจครับ คนเท่าคนแก้วซ่อนปนีครับ เพราะนั้นในเมื่อสุดท้ายแล้วปล่อยไปละเลยปล่อยปละเลยไปเรื่อยๆก็คือไม่มีความเกรงใจ สุดท้ายก็จะเกิดการก้าวร้าวครับดื้อด้านท่านมาเราครับ การเอา ชีวิต พาชีวิตให้รอดทั้งคนและช้างครับในเมื่อซื้อมาแล้วให้ชีวิตเข้ามาแล้ว ก็ต้องพาชีวิตทั้งช้างและคนให้รอดครับไม่ใช่ช้างสบายแต่คนไม่มีอันจะกินครับ ช้าง อดยากอดยากยากแต่คนกินบายก็ไม่ใช่ครับไม่ใช่วิถีชีวิตคนเลี้ยงช้างครับ เพราะงั้นปุ๊บงานของภาคใต้อาชีพหลักนะครับก็คือธุรกิจการท่องเที่ยว แล้วก็ควบคู่ไปครับ อุตสาหกรรม ไม้ยางพาราครับจากหลักไม้ยางพาราบนควนบนเนินสูงที่รถไถรถแมคโครเข้าไม่ได้ครับ อาจจะดูเป็นการทรมานช้างครับสำหรับคนใจบุญสำหรับคนหนุ่งข้าวห่มข้าวสำหรับพวกโลกสวยไซเตสทั้งหลายครับ แต่ว่า ถ้ามาสัมผัส ความเป็นจริง คลุกคลีมาอยู่กับพวกเราครับ ก็ ไม่ถั่วไม่เสมอไปแล้วก็ไม่ถั่วไปครับก็เราจะบอกว่าไม่เป็นการทรมานช้าง ก็เป็นกลุ่มๆไปครับเป็นทีมงาน เป็นหมู่ๆ เป็นกลุ่มคนไปครับ บางคนบางกลุ่มก็อาจจะใช้แรงงานช้างอีกแบบหนึ่ง นะครับ เราก็ใช้อีกแบบหนึ่งครับ ใช้ด้วยความรักด้วยความห่วงใยหรือใช้ด้วยการเอาแต่เงิน ข้าวค่ายทรมานช้างทารุณกรรมสัตว์ ไม่สนใจ หญ้าจะมีกินหรือไม่มีกินเพราะว่าเสร็จงานแล้วก็ผูกหลำนำได้กินหรือไม่ได้กิน ก็ ไม่สนใจ ก็นั้นก็เรื่องนึงอีกเรื่องหนึ่งไปครับแต่สำหรับพวกเรานะครับ เราใช้ช้าง แบบนั้นทำไม่ลงครับ ทำไม่ลงครับ พองานปุ๊บเนี่ยงานก็มีเป็นช่วงช่วงบุกเป็นช่วงช่วงเร่งเป็นช่วงช่วงครับ ช่วงปักป้อนก็ปักป้อนครับมีวันหยุดครับช้างทำงานของภาคใต้ครับสำหรับศาสนาพุทธหรืออิสลามเราก็ไม่รู้นะครับแต่ว่าสำหรับของป้อมนี่ก็คือ วันพระต้องหยุดครับ วันพระต้องหยุดไอ้ก็ปักป้อนครับ แล้วก็ควานก็ถ้าจะไปทำบุญก็จะได้ จัดกับข้าวใส่ฉันใส่ปิ่นโตไปวัดครับไปสวดมนต์ครับไปทำบุญกันครับ นี่คือ สิ่งที่คนเฒ่าคนแก่ได้สอนได้ปลูกฝังมาครับ แล้วก็เราก็ ไม่อาจที่จะฝืน ทำงานในวันพระครับเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ ยึดเหนี่ยวทางจิตใจของพวกเราครับถ้าเกิดการผิดพลาดเนี่ยก็คือ ก็แต่ละวันเราทำงานครับถ้าวันไหนเราทำไม่มีความมั่นใจครับในการทำงานก็ งานก็ไม่กล้าจะเดินเต็มที่ครับ พองานปุ๊บตัดปัญหาหยุดครับ หยุดช้าง ทำงานอื่นก็ทำไปครับก็วันนี้ขึ้นมาได้ก็โดยที่ว่าไม่จ่ายช้างครับขนตังไว้พรุ่งนี้ก็ได้ครับแต่ว่าช้างเราจะไม่แตะต้องครับ ให้ช้างพักผ่อนครับ สิ่งที่พวกเราทำ ก็ ทำเพื่อเลี้ยงปากเลี้ยงท้องทั้งควานทั้งช้างครับ ช้างถ้าไม่เอามาทำงาน ไม่เอามาลากไม้ ในพื้นที่บนป่าบนเขาก็ไม่ได้มีโอกาสได้มากินหญ้าได้อยู่กับธรรมชาติได้ เล่นน้ำกินน้ำแบบนี้ครับอยู่แต่ปางครับต้องตัดหญ้าสับปะรดให้กินครับ ก็ถูกจำกัดกักบริเวณครับไม่ว่าจะข้างคอกหรือว่าลำโซ่สั้นยาวก็ตามแต่ครับ มันก็คือการกักขังช้างครับแต่ว่านี่ช้างได้มาเปิดโลกกว้างครับ ย้ายช้างไปแต่ละโซนไปแต่ละตำบลครับช้างก็เหมือนคนครับได้รู้จักคนเปลี่ยนแนวเปลี่ยนภูมิทัศน์เปลี่ยน ภูมิอากาศ ภูมิประเทศหลากหลายซีซั่นครับช้างก็ สุขภาพก็ แข็งแรงแล้วก็สุขภาพจิตก็ดีกว่าเดิมครับ และวันๆก็ไม่ได้รีบร้อนครับป่าร่มรื่นครับอยู่ใต้ร่มรื่นในใต้ป่านี่ก็นู่นปลายมาริโอครับยืนอยู่ กินต่อรางเล่นอยู่ใต้ป่าร่มรื่น ต้นกล้วยบางต้นต่อรางบางอาหารสมบูรณ์ครับแล้วก็อยู่ ใต้ร่มไม้ไม่ร้อนนะครับ ไป ทำงานแล้วดิ ตีชิปได้เลยมึง พ่ายใจไปอุ้ย พ่ายใจพ่ายใจพ่ายใจขี้แล้วพออะไรเพราะว่าทำตาที่ยกยางถึงตุกที รู้กันแล้ว ที่ขี้ที่เหี่ยวขึ้นมาแล้วเพราะว่าจวนไปถึง มันเริ่มตั้งปลายเล่มแล้วพอยาวออก10 70พอ80 90นึงก็ปลายเล่มนึงก็แต่งแตะแล้วกูรู้แล้วทีนี้กูตัดปลายอ่ะตั้งไว้ก่อนแม่มึงทำปลายใจปลายใจ ตัดปลายอ่ะพอเล่มถึงตัดโอตันตีทีนี้วายจะ8 7 80 80 90พอไม่ถึงไม่ปล่อยแล้ว พ่ายใจพ่ายใจมาเอ็ม พ่ายใจเมื่อเอ็มกดมาเอ็ม กินทั้งวันทั้งคืนนะพ่ายใจมาเอ็มเรียกว่ากำจะได้ละ เมื่อใจมาเอ็ม พ่ายใจพ่ายใจพ่ายใจเอ็ม เมื่อเอ็มเมื่อเอ็ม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  มาเอ็มเอ็มใจมาเอ็มอุ้ย ใจมาเอ็มอุ้ย พ่ายใจ กดใจเมื่ออุ้ย ต้อยกดใจเมื่อมันห่วงแต่กินเนี่ยละต้อยใจต้อยใจต้อยใจ อ๋อต้อยใจมาเอ็มอุ้ย ใจมาเอ็มอุ้ย มาเอ็มอุ้ย เอ็มอุ้ย เมื่อมาอุ้ย ไปไปอุ้ยไปอุ้ย ไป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  ไปทำงานแล้วไปกว่ามาเอ็มอุ้ย กว่ามาเอ็มอุ้ยกว่าเอ็มอุ้ยกว่าเอ็มอุ้ย กว่าเอ็มอุ้ย กว่าเมื่อเอ็มอุ้ย เมื่อเอ็มเมื่อ กว่าเมื่อกว่าเมื่อ กว่าเมื่อเอ็มอุ้ย มาเอ็มอุ้ย มาเอ็มอุ้ย เอ็มอุ้ย ไปไป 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 ไป เนื้อหนัง ราศีจะรู้ครับช้างสมบูรณ์ไม่สมบูรณ์ครับ ถ้าช้างไม่สมบูรณ์นี่คือเนื้อหนังจะแห้งครับ นี่มันวาว เต่งตึงครับ นี่คือแสดงว่าช้างสมบูรณ์ สารอาหารอะไรนี่ก็คือ ไม่น่าจะมีปัญหาครับ ไอ้หรอยนะ เต้นไม้นั้น ขึ้นมาทางวาวไปนั้น ใจกูลาไม้จ้ะ ไป ขวามา อุ้ย ขวามา ขวา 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 ไป ขวามา เอ็ม อุ้ย ไป อุ้ย ไป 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 มาอย่างครึ่งก่อนเลย ไป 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 ขวามา เอ็ม อุ้ย ขวา เอ็ม อุ้ย โอ้ย กินลอดทาง ไป ไป อุ้ย อุ้ย ไป ไป ไปล่ามปลาหนูแล้วไปวันนี้ไป ยั่วต่อราง ปลานี้ จะรับกับล่าม ขวามือเอ็ม ขวามือมาเอ็ม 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 ถอยขวามาเอ็ม ถอยขวามาเอ็ม ขวามาเอ็ม อุ้ย ไป อุ้ย ไป ไป อุ้ย อุ้ย เหมือนคนบ้านครับ ควาญช้างพูดคนเดียวครับ อุ้ย ไป อุ้ย พูดแล้วก็แลอาการช้างครับ สายตา ปฏิกิริยา ที่จะตอบโต้กับเรา จะดื้อสวนกระแสหรือว่าไปในทิศทางเดียว จะช้าหรือเร็วครับ เพราะงั้นปุ๊บต้องพิจารณาครับ โอ้ย ขวา อุ้ย ขวา อุ้ย ลุงรู้สักที มึงที่อาบน้ำมึง เอา ทำไมหรอยอ่ะ โอเคครับ เดี๋ยวก็อนุญาตสาดสักนิดครับ เช้าๆ จะได้เย็นๆ ครับ ก่อนทำงาน สวัสดีครับ อาบน้ำให้ช้างครับ ไม่มีวังก็ต้องใช้เป๊ะ ต้องใช้ลงไป เดย ไม่ใช่ของกิน เอา ไม่รู้มาอ้อนไหนเลย พอนี้ถึง ดูเลยตา เดียว เอาลูก เออ เอา ได้นะ ถอย เอา เอา เออ ครับ ครับ สวัสดีครับ แค่นี้ก่อนครับ